เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมในวันนี้ขอทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมเราจะมาไล่ข่าวกันนะครับผมจริงๆแล้ว การแยกข่าวมันก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ช่องทำให้คนติดตามช่องเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยาก ปั๊มข่าวขนาดนั้นนะครับผมมันรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยใช้สไตล์สไตล์ผมนะจริงๆปั๊มได้นะฮะถ้าจะปั๊มอย่างนั้นปั๊มได้ผมทำได้ด้วยแต่ รู้สึกว่าถ้ารวบรวมข่าวมาแล้วพูดทีเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าจะได้ประโยชน์กับคนฟังหลายๆกลุ่มนะครับผมคือไม่ต้องซีเรียสนะครับบางทีแบบการที่เราเข้าซื้อเหรียญไหนก็ตามนะ เอ่อผม ผมเป็น maximalist ชิบะนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับ ชิบะ maximalist นะครับผม เอ่อแล้วก็ หลายๆเหรียญนะครับผมที่เป็นเหรียญ shit token นะครับผมหรือเหรียญ utility token หรือเหรียญอะไรก็ตามนะครับผมที่ผมซื้อเนี่ยผมก็บอกทุกทุกครั้งทุกครั้งนะครับผมว่าผมซื้ออะไรไปนะครับจริงๆก็เข้าไปดูได้นะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องเหรียญนั้นสักระยะนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ถือเหรียญนั้นเราก็ยังไม่อยากเราไม่ได้อยากกาวมันนะครับผมเพราะว่า มันไม่ใช่ลักษณะของผมนะครับที่ผมทำนะ ในส่วนของชิบะนะครับผมในการเติบโตของ Shiba Inu เนี่ยเดี๋ยวนะขอเปิด Discord ไปด้วยเพราะว่าจะใช้ Discord ในการดูด้วยนะครับ Discord รอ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  ลงสิลูกลงเลื่อนลงมา Woman Park จะอยู่วันที่เก้านะครับผมน่าจะได้เห็นกันนะครับ Welcome Welcome เอ่อในตัว Official Shiba Token Community นะครับผม มีอะไร ขึ้นมาบ้างนะก็เราอย่างที่เห็นนะฮะ จริงๆแล้วดูใน Twitter ก็ได้มันก็เหมือนกันนะเอาจริงๆไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับใช้คำนี้นะบางคนบอกเฮ้ยมันมีความต่างกันดิ ไม่ต่างกัน คือเขาจะอัปเดตรวดเร็วขึ้นนะครับผมก็บางทีมันก็จะแบบมีอะไรหลากหลายให้เราดูมากขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้แบบเอ่อ ต่างกันขนาดแบบว่าเฮ้ยขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวนะขอเลื่อนกันโอ้ยาวเหลือเกินเนาะ โอเคครับอันนี้ไม่มีอะไร มาพูดกันถึงเรื่อง Shiba X Willy นะครับผมเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดอันหนึ่งนะครับเป็น blockchain food เขาบอก food on blockchain นะครับผม using Shibarium นะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผมก็มองว่าไอตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนี่แหละแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของ โลกใบไหนนะฮะ ใช้คำว่าโลกใบไหนเลยนะครับผมเพราะว่าจากที่ดูไล่ๆดูอ่ะมันมันกำเนิดเกิดมาในช่วงมกราใช่ไหมครับผมแต่มันก็ไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรนะมันก็แค่บอกว่าเออเซอร์ไพรส์นะที่สามารถใช้ตัวชิบะได้นะครับผม เอ่อใช้ใช้ตัวชิบะได้นะครับผมแล้วก็ตัว เอ่อ นะเขาบอกว่าตัวเองคือเรียวชินะครับผม เรียวชิแล้วก็สามารถพวกเราสามารถกินวิลลี่ได้ Willy Friend นะครับผมที่เกิดขึ้นซึ่งเราอันนี้ผมมองว่ามันคือ ร้านฟาสต์ฟู้ดอันนึงแหละแล้วประเทศที่เขาจะลงเนี่ย ใช้คำว่าอะไรเดีย เขาบอกว่าจะลงทั่วโลก เออจะลงทั่วโลกผมก็เลยมองว่าเอ้ยมันอาจจะมีอะไรแบบน่าสนใจขนาดกว่านั้นนะครับผมแต่ อันนี้เราไม่ได้กล่าวนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตลกๆนะครับผมในส่วนของ Willy Friend นะคือบางครั้งอ่ะเราจะไปสามารถซื้อ the first decentralized fast food <laughs> ใช้คำนี้ Company start from NFT drop by ship นะครับผมซึ่ง สิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแย่นะผมไม่ได้บอกว่าแย่นะครับผมแต่มันบอกว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยนะจะไอ้นี่นะ uh, never try try you นะครับผมลงทุนเหมือนถึงกับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เอ่อเขาบอกออร์แกนิกก็ ถุงใส่ออร์แกนิกนะครับ eco สำหรับโลกนะครับผมแล้วก็แพ็กเกจที่แบบรักโลกนะ ประเด็นคือมีคำยืนยันด้วยเดแล้วทำเป็นแบรนด์ด้วยดิประเด็น มัน มีคนถามว่าทำเป็นแบรนด์แนวนี้เนี่ยมัน เราไปแข่งกับชาวบ้านเขาได้ไหมเราไปมีปัญหากับชาวบ้านเขาได้ไหมหรือว่าเราไปเจอกับชาวบ้านเขาได้ไหมคำตอบคือมันได้นะครับมันไม่ได้มีปัญหานะแต่ไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้นะครับผมว่า เออเดี๋ยวนะทำไมผมไปเข้าใน Twitter ได้ฟะเนี้ยไม่เข้าใจ ผมไม่ได้เข้า เทเลแกรม อ๋อผมกดผิดผมจะกด Instagram โอเค ผมอยากรู้นะผมก็เลยต้องเข้ามาดูนะครับผมว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เราเห็นใน Instagram นะครับผมมันมีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆนะ First NFT Project Reward นะครับผมกำไรจาก NFT ที่อยากอยู่ในโปรเจกต์อันแรกนะครับผมในการที่เป็น Fast Food Store นะครับผม อืมมองยังไงก็ตามเราก็มองไม่ออกนะใช้คำนี้มองไม่ออก ลักษณะภูมิประเทศที่เขาวางเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้ว่าตกลงเนี่ยเขาลงในพื้นที่ไหนนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้ว เอ่อ แล้วมันจะไปทางไหนนะครับผมในอนาคตนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะรู้นะครับผมว่าเอ้ยในชิบาเรียมของเขาเนี่ยมันจะทำอะไรออกมาได้ในอนาคตนะครับไอของพวกนี้มันตกแต่งได้นะมันใช้โปรแกรมได้นะครับผมแล้วมันอาจจะไม่ใช่ที่จริงๆนะเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ผักสดนะฮะแล้วก็เป็น Willy Woods World Store นะครับผมอันนี้เป็นไปได้มันมีอยู่มันมี ในแนวความคิดนะครับผมที่เกิดขึ้นก็คือรูปแบบที่มันเรียกว่าคาว cloud kitchen นะครับผม รูปแบบนี้มันมีมามาเกาะมานานแล้วนะครับผมแต่ ไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมในประเทศเราเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้เฟื่องฟูขนาดนั้นนะแต่ในหลายๆประเทศ Cloud Kitchen มันเป็นที่นิยมพอสมควรนะครับผมปัจจุบันนี้ Cloud Kitchen ก็ยังถ้าเราผ่านไปในห้างใหญ่ๆจะเห็น ตัวรถ food truck นะครับผมที่เป็นตั้งเป็น Cloud Kitchen นะครับผมหรือตัวเอาไว้โอนย้ายถ่ายเทสินค้านะครับผมหรือสมมติว่าร้าน ร้าน A เนี่ยอยู่ไกลนะครับผมจากจุดที่จัดส่งใช่ไหมครับผมมันก็มันก็มันก็จะตั้งอ่า food truck นะครับผมที่เป็นร้านนั้นๆนะครับผมในจุดที่สามารถกระจายได้เร็วขึ้นนะครับผมในความหมายประมาณนั้นนะซึ่งผมเข้าใจว่าไอ้ส่วนของตัวชิบะนะครับผมที่ออกแบรนด์ WELLY Eat WELLY Eat WELLY ต้องออกเสียง Eat WELLY นะครับผมผมมองว่ามันน่าจะเป็น รูปแบบที่ใช้ทำ food truck นี่แหละน่าจะไม่ตั้งน่าจะไม่ตั้งร้านแน่ๆความเข้าใจของผมนะเพราะว่าถ้าการตั้งร้านมันใช้ ในรูปแบบเงินเยอะนะครับผมแล้วก็ ถ้าจะแข่งขันกับ แมคโดนัลล์ หรือ เค เอฟ ซี เนี่ยโดยการตั้งร้านแข่งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดนะครับผมสำหรับการที่จะลงสู่สนามนะก็ต้องมาดูต่อไปว่าตัวชิบะนะครับผมจะสามารถสร้าง Impact ออกมาได้ขนาดไหนนะครับผมหรือสร้าง awareness และการรับรู้นะครับผมมากขนาดไหนใน ในแบรนด์ของมันนะซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากกว่านั้นนะครับผมที่เราต้องรู้นะเวลานี้นะครับผมเราสามารถที่จะไปร่วมกับ company เขาได้นะซึ่งอันนี้ อันนี้สำหรับใครที่เป็นคนไทยแล้วอยากจะ ลงไปในส่วนนี้ก็ลองดูได้นะครับผมผมอันนี้ผมก็อยากลองเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่อยากลองผมอยากลองเหมือนกันนะครับผม เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมอยากลองนี่ผมอยากลองจริงผมอยากลองผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เออสำหรับมีคำถามคำถามที่ถามมาหาผมนะครับผมว่า เอ่ออันนี้ เราจะตอบยังไงดีวะเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลยในด้านโรงแรมเราแทบถ้าใช้ประสบการณ์ด้านโรงแรมด้วยเนี่ย เราทำอาหารอยู่เออเราทำอาหาร แต่ อืม อันนี้ตอบถ้าประสบการณ์ไม่มีเป็นไปได้ไหมเนี่ย อ่ะลองดู zero อืม อืม โอ้โห เดี๋ยวนะถ้ามันเป็น โอ้โห ต้องเปิดแบรนด์ใหม่ละ Fast Food โอ้โหการลงทะเบียนมันเยอะกว่าที่คิดเว้ยเดี๋ยวค่อยมาลงทะเบียนอีกทีแล้วกันนะครับผม ปาปาปาลาปาปาในส่วนของแบรนด์วิลลี่มันเปิดออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็พยายามหาคนเข้ามาร่วมนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม สิ่งหนึ่งที่หลายคนควรจะต้องรับรู้เพิ่มเติมนะครับผมสำหรับตัวชิบะนะครับคือมันเปิดแล้วนะ อันนี้เป็นหนึ่งที่เป็นข้อกังขาหนึ่งนะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าเขาสามารถที่จะทำได้ขนาดไหนนะครับผม โอ้ย ต่อมานะครับผมในส่วนของเอ่อ เอ่อ Coinbase นะครับผมที่เขาส่งไปในวันวาเลนไทน์นะครับอาจจะแบบต้องการที่จะ เข้าไปใน Coinbase หรือเปล่านะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวนะ Coinbase มันเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอวะหรือยังไม่เข้า อันนี้ผมไม่ชัวร์ครับผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ลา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 อืม Coinbase มีเหรียญอะไรบ้างตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาดูเหรียญนี้ให้กับ ท่านที่ถามมานะครับ เหรียญราคาร่วงอ่ะผมแปลกใจนะว่าบางทีเหรียญไทยก็ราคาร่วงจนน่าตกใจนะครับ Coinbase Exchange มีอะไรบ้างมีเหรียญอะไรบ้างวะตอนนี้ ไปดูเหรียญคู่ของ Coinbase ดีกว่าราคาที่ถูกที่สุดตอนนี้อ๋อชิบะอืม โอ้ชิบะเข้าแล้วเหรอ เอาปรุงเมื่อหกชั่วโมงก่อนไม่ใช่ดิชิบะเข้านานแล้วไม่ใช่เหรอ อืม ชิบะมันเข้า Coinbase เมื่อไหร่ฟะ โอ้แต่เป็นเหรียญที่โหดมากนะครับผมชิบะเพราะว่ามันเข้าทุกกระดานเลยนะฮะช่างมันฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันผมจำไม่ได้นี่ผมจำไม่ได้จริง มันมีอะไรไอ้นี่ออกมาแล้วอันนี้ค่อยค่อยว่ากัน ในส่วนที่อัปเดตที่ล่าสุดที่สุดนะครับผมตอนนี้ก็คือ ตัว Metaverse นะครับผมที่จะออกมาของตัวตัวเหรียญชิปนะซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าชิบะมันมี เหรียญทั้งหมดสามเหรียญนะครับผมในฟังก์ชันของมันนะครับผมคือเหรียญ Bone กระดูกนะครับผมเหรียญ Shiba inu นะครับผมที่เรา คนไทยชอบซื้อกันนะครับผมเหรียญเลสกระดูกเอ่อ สายจูงนะครับผม ในเหรียญเลสที่มันอัปเดต Metaverse ออกมาเป็น story ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้ตัวเหรียญเนี่ยแหละในการที่จะ คนที่จะประมูลเข้าซื้อนะครับผมในส่วนของ Metaverse ของเขานะ มันก็จะสามารถที่จะออกมาได้ว่าเอ้ยคนไหนที่จะได้ที่ดินตรงส่วนนี้ไปแล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับผม คิดว่านี่เป็นแค่ภาพเบื้องต้นเฉยๆนะ แล้วก็ความคล้ายคลึงกับไอตัว Bean NFT ผมว่าพอสมควรอยู่นะครับผม เราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันเป็น collab collaboration กันนะครับผมหรือ collab กันนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไป ในส่วน land ที่เกิดขึ้นของชิบะนะครับผมเป็น virtual real estate นะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ คือเสมือนจริงนะ แล้วก็เขาป้องกันบอทกับ gas war นะครับผมที่แบบเราต้องไปแข่งขันกันนะครับผมสิ่งนี้อาจจะต้องดูกันในอนาคตนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่เราต้องรู้นะครับว่าไอ้ที่ดินที่เขาเปิดประมูลเนี่ยมันเป็นที่ดินที่มีความคล้ายคลึงกับใช้เขาใช้คำว่า Sandbox กับ Decentraland นะครับผมซึ่งผมมองว่าเราอาจจะได้เห็น อะไรที่มากกว่านั้นนะครับผมหรืออาจจะได้เห็นแบบรูปแบบคล้ายคลึงกับ Decentraland พอสมควรนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลองดูกันว่าเอ้ยเขาจะปรับปรุงรูปแบบในรูปแบบไหนนะแต่อาจจะเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินจริงๆนะครับผมที่ ไม่ใช่แบบมีอะไรที่ดู ปรุงแต่งมากจนเกินไปนะครับและในความคิดผมนะเพราะว่าในส่วนของที่เขาโชว์มาเนี่ยมันเป็น เฟิร์นป่าหินนะครับผมซึ่งจะคุณจะบอกว่าตัวนี้มันจะออกมาเป็น ตึกสิบแปดชั้นยี่สิบเอ็ดชั้นเหมือน Bloktopia มันไม่น่าใช่นะครับผมซึ่งในความเป็นจริงมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สำหรับใครที่ไม่ได้ถือเลสไว้นะครับผม เอ่อมองว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องเร่งรีบขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าคุณอยากจะจะไปซื้อที่ดินนะก็ไปถือเลสไว้นะครับผมเพื่อไป purchase ได้นะไปซื้อได้ในตัว Shiba Swap นะครับผม ก็ รู้สึกตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะขออนุญาตไปดูก่อนนะครับ จริงๆพูด ถ้าพูดเจาะแต่ละเหรียญนะผมพูดได้พูดพูดได้นานกว่า การพูดรวมแต่ละเหรียญนะครับผมเพราะบางทีแบบเวลาจำกัดผมไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะพูดนาเยอะจนเกินไปนะบางทีมันเป็นมันเป็นน้ำนะครับผมตอนนี้ราคาเลสเหรียญเลสอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือราวเหรียญละ สี่หมื่น นะครับผมที่ดินเหรียญละ สี่หมื่น โหดใช้ได้นะเฮ้ยแต่ตอนแรกๆตอนที่มันเข้ามาราคาเหรียญเลส สี่พัน ดอลลาร์นะครับโดยประมาณนะ ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการจะเข้าซื้อเนี่ยผมมองว่าต้องมองอนาคตนะครับผมอันนี้เราตอบได้ไม่เต็มปากเพราะว่าการแข่งขันใน ใช้คำว่า real estate ของ Metaverse เนี่ยมัน รุนแรงพอสมควรนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับผมหลายๆเจ้าเนี่ยตบเท้าเข้าไปในส่วนของ Metaverse แต่ละเจ้าแล้วนะครับผมแค่เพียงว่าตัวนี้ออกมาถ้ามันช้าจนเกินไปหรือมันไม่ได้เตะตาคนจนเกินไปมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้รุ่งนะครับอาจจะล้มเหลวแบบเละเทะไปเลยนะครับผม <coughs> มีคนถามว่าแล้วเหรียญชิบะเราล่ะเรา เราจะทำอะไรกับมันได้ เขาพูดตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมว่าชิบะมันจะอยู่ใน environment นะครับผมหรือเศรษฐกิจนะครับผมของตัว Metaverse ตัวนี้นะเราไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับผมแต่สิ่งที่จะซื้อได้ต้องใช้ตัวเหรียญเลสกับสายจูงนะครับผมเพียงอย่างเดียวนะ อันหนึ่งที่เรามองในเบื้องต้นนะครับผมก็คือว่าเราจะได้เห็นตัว Crypto World ของเขานะครับผมหรือตัว Metaverse ที่จะออกมาของเขานะเป็นแบบไหนนะครับผมและสิ่งที่จะทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาได้เต็มรูปแบบเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราต้องดูว่า Ecosystem ที่จะเกิดขึ้นและสุดท้ายเนี่ย ความเป็นดิจิตอลนะครับผมของ Virtual ที่จะเกิดในความเป็นดิจิตอล Virtual Reality นะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะ หรือก็คือเทคโนโลยีนะครับผมดิจิตอลที่เกี่ยวกับโลกเสมือนจริงนะมันจะทำรูปแบบไหนออกมาในอนาคตนะครับผม สิ่งที่เราจะได้จากสิ่งนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ถือเลสนะก็ต้องรอ การที่เขาประมูลรอบแรกเสร็จนะครับผมเราถึงจะได้เข้าไปซื้อนะครับผม ในรอบต่อไปนะ สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับเอ้ยผมไม่ได้ติดตามไว้หรอปะผมว่าผมได้ติดตามไว้นะแต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร จริงๆแล้วติดตามไหนๆก็ได้เหมือนกันหมดนะครับผม อืมฮึเรียบร้อยติดตาม ในข่าวส่วนนี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะครับผมผมเข้าไปดูแล้วก็ไม่มีรายละเอียดเยอะกว่านั้นนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ข่าวดีของตัวชิปนะครับผมก็มองว่ามันก็เป็นข่าวที่ปกตินะใช้คำว่าข่าวที่ปกตินะครับผมคือไม่ได้แบบ ตุ้มตามขนาดนั้นนะครับผมหรือไม่ได้แบบเฮ้ยมันแบบสุดยอดเปรี้ยงปร้างขนาดนั้นนะครับผมต้องเข้าใจก่อนนะบางทีแบบบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เข้าใจว่ะเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ได้แบบกำลังใจของเรากลับคืนมาอย่างเงี้ยเหรียญราคาร่วงเงี้ย คือบางครั้งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าเอ่อ มนุษย์เราอ่ะมันมีความอย่างเขาอย่างเขาพูดเนี่ย NFT Kid World นะครับผม Dream Big at any age นะครับผมอายุนะครับผม คือในความฝันของเขาที่เขาจะทำ Metaverse ตรงนี้ออกมาเนี่ยคือเป็นเขาบอกความฝันที่เขาเขายิ่งใหญ่นะครับกับทุกอายุนะผมมองว่าเอ้ยเป็นอะไรที่น่าสนุกนะครับผมต้องมาดูกันต่อไปว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงนะ สรุปนะครับผมสั้นๆได้ใจความนะครับผมในตอนนี้เนี่ยเรามองว่าอืม เอามีข่าวอีกอันหนึ่งนี่หว่า <laughs> เออ แต่อันนี้อันนี้แบบเออดูแบบตลกตลกนิดหน่อยนะครับผม please don't get get scam <laughs> คือ คือจริงๆคนเรามันก็คาดหวังนะเพราะว่าแบบเราก็คาดหวังว่าเหรียญมันจะไปถึงจุดๆนั้นใช่ไหมล่ะครับผมแต่เราก็ไม่ได้แบบอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นอะไรตามนั้นนะฮะเพราะว่านี่มันก็เป็นเหมือนกับตัวสแกมเล็กๆตัวหนึ่งนะครับผม อืม ไม่น่ามีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับผมในเวลานี้นะก็สรุปนะครับผมสำหรับตัวเหรียญ Shiba Inu นะครับผมในการที่คุณจะซื้อ Metaverse ของเขาได้เนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้สายสายจูงนะครับผม เลสนะครับผมแล้วก็ถ้าจะ อยู่ใน Doggy DAO นะครับจำเป็นต้องมีตัวโบนนะครับผมในการลงสนับสนุนนะครับผมในเสียงนั้นๆนะครับผม ในอนาคตการเติบโตของมันจะเป็นไปทางทิศทางไหนเนี่ยผมมองระยะปีสองปีเลยนะครับผมคือใช้ระยะห้าปีสิบปีไม่ได้อะเพราะว่า มันปรับเปลี่ยนเร็วนะใช้คำนี้นะครับผมก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วนะครับผมรูปแบบที่เขาจะลงไปใน ตัวของ Doggy DAO นะครับผมมันจะเป็นแบบไหนนะ คือบางครั้งเนี่ยโปรเจกต์ที่เขาดันออกมามันอาจจะไม่ได้มีการยอมรับของสังคมนะครับผมมันก็อาจจะทำให้เป็นการว่าโปรเจกต์นั้น เละไปนะครับหรือหายไปนะ แต่เราไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องหนึ่งที่เราจะรับรู้นะครับผมคือเหรียญ Shiba inu ไม่ได้หายไปแน่นอนนะครับผมก็ยังอยู่ในตัวเศรษฐกิจของ tokenomics ที่เขาจะสร้างขึ้นในอนาคตนะครับผม ประมาณนั้นคร่าวๆครับสำหรับวันนี้นะครับผมตัว Shiba inu ก็น่าจะจบข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไม่น่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมากอ๋อเดี๋ยวนะ ผมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันใน Watcher Guru นะครับผม เด็ดเด็ดดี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 เออหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะไอเหรียญไอตัวบีนเนี่ย บีนจ้าบีน ตัวบีนอ่ะมันเป็นตัวหนึ่งที่เพไซสร้างนะครับผมและเพไซก็ไปร่วมสร้างกับตัว ตัว Shiba inu นะครับผมซึ่งคุณภาพของบีนออกมาเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจนะแล้วถ้าเราไปดูในส่วนของอื่นๆที่จะเกิดขึ้นนะครับผมที่เป็นถ้าเขาพูดว่าเป็นเมตาเวิร์สของที่เพไซแล้วก็วิลเลียมวอล์กสร้างเนี่ย อืม ผมคิดว่ามันคงไม่กะโหลกกะลาหมาเห่านะครับผม เออเดี๋ยวนะตาวิลเลียมวอล์กมัน สะกดยังไงเนี่ย เออเจอแล้ว หาไม่เจออีก ในส่วนของ William Walk ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรมากนะครับผมแค่มีส่วนแค่อัปเดตตอนช่วงมกราอย่างเดียวนะแล้วก็หายหายไปนะฮะในส่วน codename ของ shibERSE นะครับผมที่จะเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวนะ Watcher Guru มันมีข่าวอะไรวะเมื่อกี้นี้ Watcher หาไม่เจอ <laughs> พิมพ์คำว่ากูรูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดอีกเอาเอาเข้าไปชีวิต โอเคเจอแล้ว ถามว่า Watcher Guru เป็นข่าวที่มีสาระไหมนะครับ <laughs> Watcher Guru บางครั้งก็ไม่ได้มีสาระขนาดนั้นนะแต่ผมก็แบบเอามาเอามาเช็คเอามาเช็คนะครับผมแล้วก็เปรียบเทียบนะซึ่งมันก็เป็นข่าวที่โอเคอ่ะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมบางครั้งบางคนบอกว่าไอ้ข่าวโคตรไร้สาระเลยว่ะ Watcher Guru จริงๆก็เป็นสำนักข่าวหนึ่งที่ ค่อนข้างแม่นนะครับผมถ้าเปรียบเทียบในระยะเวลาที่ผมดูมานะ ข่าวสุดท้ายนะครับผมของตัว Shiba inu นะครับ Offspring Race Race and the Moon นะครับผม คือ ตัวสายจูงนะครับมันก็ราคาขึ้นนะครับขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแหละตอน จุดต่ำสุดรู้สึกจะเท่าไหร่วะ ไม่ชัวร์ราคาฮะขอเข้าไปดูแป๊บ จำราคาบ่ได้ ดอทคิโล ชื่อแบบโหดมาก เคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันตกอยู่ที่อ่าใช่ ช่วง ปีก่อนนะครับผม แปดร้อยนะฮะเคยขึ้นสูงสุดอยู่ สี่พัน ไอ้เจ็ดเดี๋ยวถึง เจ็ดพัน เลยเหรอวะ ทำไมตอนนั้นจำไม่ได้เหรอประมาณนั้นละมั้ง เกือบเกือบอ่า แปดพัน แปดพัน ดอลนะครับผมโดยประมาณนะ แรกเริ่มเข้ามาประมาณคือถูกตามสูตรคือสามร้อยอะครับผมเพราะว่าเหรียญตัวนี้มันเป็นเหรียญหนึ่งที่ เขาสร้าง tokenomics ของเขาไว้ตั้งแต่ตอนต้นๆนะครับผมแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรในอนาคตเท่านั้นเองนะครับแต่มูลค่าของเหรียญมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอุปทานของเหรียญมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า อุปทานทั้งหมดของเหรียญมันมีอยู่แค่ หนึ่งแสน เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ดแค่นั้นเองครับผมจบแล้วไม่ไม่ได้มีเยอะนะใช้คำนี้นะครับผมแล้วคนถือจริงๆก็มีอยู่แค่เนี้ย สองหมื่นหกพัน คนมีแค่เนี้ย คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะอุปทานบางทีมันก็ไม่ได้แบบสร้างมูลค่าได้เยอะขนาดนั้นนะครับอุปทานน้อยก็อาจจะไม่ได้สร้างมูลค่านะถ้าโปรเจกต์นั้นไม่ได้โปรเจกต์ที่ดีนะครับผม โอเค ในเรื่องนี้น่าจะไม่มีอะไรที่ผมพูดได้ถึงแล้วเพราะว่าเราจะรอเวลาของตัว shibERSE ออกมาอย่างเดียวนะครับผมและในต่อไปในอนาคตเราจะมาดูว่า มันอ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้สรุปไอ้ตัวนี้เลยนี่หว่า ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับผมในแผนปัจจุบันของเขานะครับผมคือเขาป้องกัน anti dump นะครับผม system ที่เกิดขึ้นนะคือไม่อยากจะให้มีแบบตัวทีม develop นะครับที่สร้างขึ้นนะครับป้องกันในแบบ holder นะครับที่ถือครองไว้นะแบบอยู่ๆก็แบบ dump ราคาลงนะครับผมราคาแบบหายไปอย่างเงี้ยนะเขาก็ตั้ง ระบบของเขาขึ้นมาเพื่อป้องกันนะครับ อืม ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วล่ะในตอนนี้นะครับ ก็แค่ดูต่อไปว่า สุดท้ายแล้วนะครับผมเราจะได้เห็นรูปแบบของตัวทั้ง WELLY นะครับผม กับตัว shibERSE ยังไงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ